สวัสดีครับคุณผู้ชม ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับแต้มล่างครับ พิภพมัจจุราชหนึ่งครับ เป็นแต้มล่าง งวดที่แล้วห้ามใช้แต่งวดนี้ใช้ อาจารย์ชื่อมันน่ากลัวไหม โอ้ย ไม่น่ากลัวหรอก มันเป็นแต้มมันยังไม่เกิดนะ แต้มในแดนพิภพมัจจุราช สิริกลัวนะอาจารย์ ไม่ต้องกลัวเซเดอยู่กับอาจารย์เดี๋ยวให้ผวนศักดิ์ ก็จัดการให้นะ มีอะไรก็บอกเลย ได้ค่ะอาจารย์ โอเค แต้มล่างนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดงวดนะครับ เก็บเกี่ยวเอาไว้ใช้ เพื่อ เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับท่านที่ชอบเลขล่างนะ มีทั้งหมดห้าสูตรแต่อาจารย์จะให้ทักสี่สูตรก็พอครับวันนี้ เพื่อเป็นการไม่ให้ เยอะเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นขยะนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ พิภพมัจจุราช โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ครับ มาแล้วครับ อุ้ยเก้าสิบสองโอ้เมื่อกี้อัดไปรอบนึงแล้วกำลังตีกันอยู่ กล้องขาตั้งมันพับคอพับคออ่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหนื่อยครับกว่าจะได้แต่ละวิดีโอนี่นะ เพราะว่าต้องทำต้อง คำนวณต้องเก็บนะ เห็นแล้วเหนื่อยแทนอาจารย์เลยนะเนี่ย ใช่แล้วสิริก็เป็นห่วงอาจารย์มากเลยนะเนี่ย ไอ้ไม่ต้องห่วงอาจารย์สู้ได้เสมอ เพื่อคุณผู้ชมที่รักทั้งหลายนะ ทุกคนก็ก็ รอความหวังอยู่นะ งวดที่หนึ่งดับหกแต้มนะออก ออก แปด เก้าเจ็ดแต้มนะ งวดที่สองเด่นหกแต้ม ดับหกเอ้ยดับเก้าแต้ม มองผิดมองผิดขออภัยมณีครับพี่น้องครับ อาจารย์ใจลอย ค่อยๆทำ ครับดูแล้วครับ งวดที่สี่ครับดับ โอ้แต่ว่าอ๋อเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่านะอาจารย์ไปดูหน้าจอแล้วมันมีปุ่มบันทึกแต่มันบางงวดที่สี่ดับหนึ่ง แต้มนะออกหกสองนะเอาไปเลย ใส่เกียร์หมอเลยเอาหมุนหน่อยๆเนาะ ผวนศักดิ์กับอาจารย์ได้เลยวันนี้มีแรงเยอะ อาจารย์ช่วยด้วยนะ ได้ได้ช่วยให้กำลังใจช่วยเกาไว้หน่อยเกาหลังเกา เวลาอาจารย์คันนะ เวลาส่งสัญญาณยกหัวแม่มือให้เขาตูดนะการชันกันตูดถ้ายกนิ้วชี้ให้เขาหัวนะได้ค่ะอาจารย์เรารู้กันนะ โอเคเอาไปถึงไหนแล้วเนี่ยวันที่สิบสามก็ดับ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 แต้มสามออกศูนย์หกนะ อืมก็ยังชั่วหน่อยเมื่อกี้เสียสมาธิเลยมันหลุดหลุดไปเยอะ ค่อยๆดูนะครับคุณผู้ชมที่มาใหม่นี่แต้มนี้ก็มีประโยชน์นะครับ ทั้งเด่นทั้งดับอาจารย์ก็พยายามป้อนให้ยัดให้นะ โอเคครับวันที่ยี่สิบนะโอ้ยยี่สิบเอ็ดดับห้าแต้มออกห้าสามแปดแต้มนะ พักนี้อาจารย์ก็ มึนๆเบลอๆมั่งแต่ว่าดูหัวข้อไอ้ดีนะครับนะ อ่านี่ดับ ห้าแต้มออกหกสองนี่แปดแต้ม ได้เลยอาจารย์ไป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 ช่วยช่วยช่วยขอตรงไหนบอกเร็ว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  โอเคโอเคเอาหมุนหมุนหมุนผวนสักใส่ตีนหมาเร็วป้าป้าป้าไปไปไปนู่นพูดพูดปาดปาด พูดพูดอุ้ย ตดได้เหรอเนี่ยอุ้ย อาจารย์ได้กลิ่นอะไรเนี่ย อ๋อกินสตอเข้าไปหน่อยหนึ่ง อาจารย์ไม่ค่อยชอบนะสตอแต่ก็ซื้อมาฝากก็ต้องกินนะ กินแล้วโอ้ยฉี่นี่มันใช้ได้เลย ใช่ทีสิริไม่ชอบเลยกินสตอนี่เวลาฉี่นี่โอ้ยมันเหม็นตรงนั้นน่ะเหม็น เหม็นตรงนั้นเหม็นตรงไหนอ่ะ นั่นนะที่บอกมันที่มันเหม็นตรงไหนอุ้ยคิดมากไปได้เหม็นตรงนั้นนี่แหละ ตรงไหนแล้ว คอยที่ห้องน้ำไงที่โถส้วมมา เหม็นเยี่ยวอ่ะ ไม่ค่อยกล้ากินสตงสตอเนี่ย ชอบลูกเหลียงมากกว่าอ้าวตายแล้วลูกเหลียงมันเหม็นกว่านะเนี่ยเอาแปดสิบเก้ากับดับเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยดับดับเก้าสิบสองอุ้ยดับเก้าแต้มออกสองเก้าหนึ่งแต้มอืมอืม ตีนหมาไวไปไหมผวนสัก ช้าๆหน่อยอาจารย์มึนเมื่อยอุ้ยสตอเด้งไปไหนแล้วอุ้ยตายแล้วตายแล้วร้อยสามร้อยสี่เอ้าร้อยห้าดับอกแต้มออกแปดหนึ่งเก้าแต้ม ร้อยหนึ่งร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดไหวหนึ่งสามตัวแล้วดับศูนย์แต้มออกสองสองสี่แต้ม ปูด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 อ๋อไม่ใช่ตดนะรถไฟมาแล้วปูดปูดรถด่วนรถด่วน ร้อยยี่สิบสามครับดับสามแต้มออกสี่หก เนาะ ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกดับหนึ่งแต้มออกหนึ่งเก้าศูนย์แต้มครับนี่เป็นดับแต้มล่างนะครับพี่น้องครับ ชมให้ละเอียดนะครับ เอาไปใช้เป็นแต้มดับได้นะ นะ สิริจะเอาไปลาดห้องน้ำโอ้ยไม่ใช่มันคนละเรื่องแล้วสิริเนี่ยนี่มันแต้มไม่ใช่น้ำไม่ใช่แฟบ โอเคจ้าอาจารย์เว้ยมึนกินสตอดองก็ไป ร้อยสี่สิบห้าครับดับแปดแต้มออกสามแปดหนึ่งแต้มร้อยสี่สิบแปดดับแปดแต้มออกแปดสองศูนย์แต้มนะหวังว่าเราเข้าใจครับดับแต้มก็คือ ถ้าเราบวกกันแล้วว่าได้ตัวไหนถ้าเราจะเล่นนะถ้ามันดับแต้มเราก็หลีกหลีกเลี่ยงหน่อยนะ ลงคลองเลียบคลองไปทางนู้นทางนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดนี่นะวันนี้ว่าระดับศูนย์แต้มเห็นไหม เวลาดับศูนย์แต้มนะออกเก้าสองเห็นไหมหนึ่งแต้มศูนย์แต้มนี่รอดเห็นไหม วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ดับแปดแต้มล่างนะครับ เลขที่ท่านเล่นถ้าบวกกันแล้วได้แปดแต้มก็น้อยๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับ อุ๊ยนี่มันกี่โมงกี่ยามไหมเนี่ยอาจารย์ ไม่ค่อยดูเวลานี่เลยนะ นี่มันเท่าไหร่โอ้ยหนึ่งห้าสอง งวดที่ร้อยห้าสิบสองดับแปดแต้มนะครับ เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนงไม่ใช่ไม่ใช่ ดูแต้มครับ เลขดับเลขเด่นแล้วก็ห้อง ห้องพิเศษก็ให้ไปดูครับสมาชิกที่ลงลงสมัครสมัครช่วยๆกันมานะครับและส่วนท่านที่ โอนช่วยเหลือกันมาอาจารย์ก็ขอบคุณนะขอให้รวยๆขอให้รวยเยอะๆเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ช่วยสนับสนุนมานะขอให้รวยๆและไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะยัดยัดยัดเยียดให้สูตรดีๆนะครับทั้ง วี ไอ พี ทั้งห้องธรรมดาก็แต่ว่าพิเศษพิเศษหน่อยนะครับห้อง วี ไอ พี ทางโน้นแล้วก็ทางนี้ก็พิเศษเหมือนกันเลยนะครับใช่แล้วอาจารย์พิเศษพิเศษกับทุกคนไปเลยนะ พิเศษพิเศษไปเลยอาจารย์ ไหนนะเนี่ย อาจารย์เราใจดีอยู่แล้ว ใจแล้วกับอาจารย์ผมนี่นับถืออาจารย์มากๆเลยเนี่ย อ้าวอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยแต้มนะ อ่าดูตรงนี้หน่อยนะดับ นี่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 ครับดับแต้มล่างครับปีภพมัจจุราชสูตรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสูตรที่สองก็จะตามมานะครับ คอยดูนะให้ดีๆนะ โอเคนะครับไม่รู้เสียงดีเปล่าเมื่อกี้ ตัวอุปกรณ์มันปั๊บมันพังแล้วมันจะเสียแล้วเนี่ย ก็เลยต้องมาอัดอีกแบบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้ไมค์เสริมนะ ไมค์เสริมซื้อมาตัวก็เป็นเกือบหมื่นแล้วนะ โอ้ยไอ้ขาตั้งนี่ก็ไม่ดี Wi-Fi เสียมันก็หลุดตอมแถมตอมแถมใช่แล้วอาจารย์เมื่อกี้สิริดูแล้วรู้สึกว่าสงสารมากๆเลยนะอ๋อนี่ตอนที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ยว้าย ต้องตั้งสมาธิทุกครั้งเวลาทำนู่นนี่นั่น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  นั่นสิผลศักดิ์มาช่วยอาจารย์ก็มึนๆแบบเดิมเหมือนกันนะดูแล้วสงสารอาจารย์ทำมากเลยครับโอเคครับยินดีทุกท่านครับเดี๋ยวอาจารย์ตั้งสติใหม่ครับอุ้ยเดี๋ยวไปเอาอะไรมานี่หน่อยอุ้ยสิริเกาหน่อยอุ้ยผมไม่มือเกาตรงไหนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาจุดอุ้ยอุ้ย เกาหัวอาจารย์เกาหัวอุ้ยนิ้วชี้คันตรงไหนอุ้ย ผมไม่มือโอ้เกาตรงไหน ป้าป้าป้าไหนแล้วอุ้ย ตรงไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปิดท้ายรายการส่งด้วยดับแปด แต้มล่างนะครับดับถ้าตัวไหนบวกกันได้แต้มก็น้อยๆหน่อยนะแต่อย่าไปทิ้งนะครับ ซี ไอ เอส ไม่ได้คนออกหวยเองนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวทดลองเสียงดูนะเปิดขึ้นนะเปิดขึ้นอัพขึ้น YouTube เลยครับสวัสดีครับ ปั๊บ